ถ้าคุณตื่นนอนขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วเล่าให้เพื่อนฟังว่า เมื่อคืนฉันฝันว่าจักรพรรดิโรมันตาย คุณอาจไม่รู้เลยว่า ประโยคง่ายๆแบบนี้ คือใบประหารชีวิตของคุณเอง เพราะภายใต้จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณ มีชายผู้หนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์เขามีอำนาจเหนือผู้คนนับล้าน และเขาคือคาลิกูลา จักรพรรดิผู้ใช้ความฝันเป็นใบสั่งตาย ลองนึกภาพกรุงโรมเมื่อ 2,000 ปีก่อน ถนนกว้างปูด้วยหินอ่อนขาวสะท้อนแดด ผู้คนสวมชุดโทก้าเดินขวับไขว่เสียงแม่ค้าตะโกนขายองุ่น ขนมปังและไวน์ดังระงม ทหารถือหอกเดินลาดตระเวน วัด วิหาร โรงทหัก โคลอสเซียม ทุกอย่างโออา รุ่งเรือง แต่นั่นเป็นเพียงฉากหน้าของเมืองอันยิ่งใหญ่ ในความเป็นจริง เบื้องหลังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ประชาชนต่างรู้ดีว่า ชีวิตของพวกเขาอยู่ในมือของจักรพรรดิ และจักรพรรดิองค์นั้นไม่เหมือนใครที่เคยมีมาก่อน แล้วอะไรทำให้ชายคนหนึ่ง ผู้เคยได้รับการต้อนรับเหมือนพระผู้มาโปรด กลายเป็นจักรพรรดิที่ผู้คนหวาดกลัวที่สุด อะไรทำให้เขาเชื่อว่า ความฝันของคนอื่นคือการลอบสังหารทางอ้อม และอะไรทำให้จักรวรรดิโรมันทั้งหมดต้องเงียบนัน ไม่กล้าแม้แต่จะเล่าเรื่องที่ตัวเองฝันเมื่อคืน คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของจักรพรรดิผู้วิปริต จักรพรรดิผู้ใช้ความหวาดระแวงควบคุมทั้งจักรวรรดิและถูกจารึกว่า เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป นี่คือคาลิกูลา จักรพรรดิผู้สั่งประหารทุกคนที่ฝันว่าเขาจะตาย มีบันทึกจากนักประวัติศาสตร์โบราณเล่าว่า ขุนนางบางคนถูกสังหารเพียงเพราะตอนเช้า เล่าว่าเมื่อคืนฝันว่าจักรพรรดิตกจากบัลลังก์แค่ความฝัน ไม่มีดาบ ไม่มีพิษ ไม่มีแผนกบฏ แต่คาลิกูลาเชื่อว่า นั่นคือการพยากรณ์ถึงการตายของเขา และเขาไม่อาจยอมให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้คำสั่งของเขาชัดเจน ใครฝันว่าข้าตาย คนผู้นั้นต้องตายก่อนความฝันนั้นจะเป็นจริง นี่คือความวิปริตที่ไม่เคยมีจักรพรรดิองค์ใดทำมาก่อน และเป็นจุดเริ่มต้นของรัชสมัยแห่งความหวาดกลัว ลองคิดดูสิครับ ทุกครั้งที่คุณล้มตัวลงนอน ทุกครั้งที่คุณหลับตา คุณอาจจะฝันถึงอะไรบางอย่างที่คุณควบคุมไม่ได้เลย แต่ในสมัยของคาลิกูลา ถ้าความฝันนั้นเกี่ยวกับจักรพรรดิ คุณอาจไม่ตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นอีกแล้ว ความฝันที่ควรจะเป็นเพียงภาพหลอนของสมองยามหลับ กลับกลายเป็นคำพิพากษาความตายที่แท้จริง นี่เป็นเพียงแค่ประตูแรกที่เปิดเข้าสู่เรื่องราวอันมืดมนของคาลิกูลา ชายผู้ครองอำนาจด้วยความกลัว ชายผู้สั่งให้ความฝันกลายเป็นความตาย และต่อจากนี้เราจะย้อนกลับไปดูว่า เขาเติบโตมาอย่างไร บาดแผลในวัยเด็กแบบไหน ที่ทำให้เขากลายเป็นจักรพรรดิที่ผู้คนหวาดกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์โรมัน เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ จะทำให้คุณเข้าใจว่าอำนาจเมื่อมันไร้การตรวจสอบ มันไม่ได้ฆ่าคนอื่นเท่านั้น แต่มันฆ่าจิตใจของผู้ครอบครองมันด้วย
ก่อนที่เราจะไปถึงความบ้าคลั่งของจักรพรรดิคาลิกูลา เราต้องย้อนกลับไปดูว่า เขาเติบโตมาในโลกแบบไหน โลกที่เต็มไปด้วยการหักหลัง โลกที่เต็มไปด้วยการฆ่าล้างเครือญาติ โลกที่ทำให้เด็กชายคนหนึ่ง ซึมซับความหวาดระแวงตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าอำนาจ ก่อนหน้าที่คาลิกูลาจะขึ้นครองราชย์โรมันถูกปกครองโดยจักรพรรดิทิเบริอุส ทิเบริอุสเป็นชายผู้เย็นชา โหดเหี้ยม และไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ในวังมีการลอบสังหารเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขุนนางหลายสิบคนถูกลากออกไปประหาร เพียงเพราะถูกสงสัยว่าคิดกบฏ ประชาชนในกรุงโรมใช้ชีวิตอย่างระแวดระวัง เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะถึงตาของตนเอง นี่คือบรรยากาศที่เด็กชายคาลิกูลาเติบโตมา เขาไม่เคยเห็นความอบอุ่นของครอบครัว สิ่งเดียวที่เขาเห็นคือ คนใกล้ชิดถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตา พ่อของเขาคือเยอรมานิคัส แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของโรมัน แต่เขาเสียชีวิตอย่างปริศนาในซีเรีย หลายคนเชื่อว่าถูกวางยาพิษ แม่ของคาลิกูลาถูกกลั่นแกล้งและถูกขับไล่ พี่น้องหลายคนถูกสังหาร เด็กชายคาลิกูลาจึงเติบโตขึ้นมาโดยรู้ว่าอำนาจและความตายอยู่ใกล้กันเพียงเส้นบางๆ เขาเรียนรู้ว่าคนที่อยู่ใกล้อำนาจที่สุด มักจะเป็นคนแรกที่ถูกกำจัด นี่คือรอยแผลทางใจที่จะตามหลอกหลอนเขาตลอดชีวิต แต่ในอีกด้านหนึ่ง คาลิกูลาในวัยเด็กได้รับความรักจากกองทัพ เพราะเขามักใส่ชุดเกราะเล็กๆ ใส่รองเท้าบูทตัวจิ๋ว เดินเคียงข้างพ่อของเขาในค่ายทหาร ทหารหัวเราะและตั้งฉายาให้เขาว่าคาลิกูลาหรือเจ้าบูทน้อย เขากลายเป็นเหมือนมาสคอตของกองทัพ ทหารทุกคนรักเขา หัวเราะเอ็นดูเขา นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเติบโตมาพร้อมกับความรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ ปีคศ 37 จักรพรรดิทิเบริอุสสิ้นพระชนม์ โรมันทั้งจักรวรรดิต้องการผู้นำคนใหม่ และสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ชายหนุ่มวัยเพียง 24 ปี คาลิกูลา เมื่อเขาขึ้นครองราชย์ประชาชนโรมันโห่ร้องยินดี เสียงระฆังดังขึ้นจากวิหาร เสียงกลองประโคมกึกก้องไปทั่วเมือง นี่คือความหวังใหม่ของจักรวรรดิโรมัน คาลิกูลาในตอนนั้นดูเหมือนจักรพรรดิที่ทุกคนรอคอย หนุ่มแน่น เต็มไปด้วยเสน่ห์ พูดจาไพเราะ และมีภาพลักษณ์ของลูกทหารที่ผู้คนผูกพัน แต่นั่นเป็นเพียงภาพในช่วงแรกเท่านั้น ประชาชนเชื่อว่าคาลิกูลาจะเป็นจักรพรรดิที่แตกต่างจากทิเบริอุส เขาคิดว่าเขาจะนำความสงบสุขกลับคืนมา แต่ความจริงก็คือ ความหวังนี้จะกลายเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่ใครเคยพบเจอ และในตอนต่อไป เราจะเข้าสู่ช่วงเริ่มต้นของเหตุการณ์หลัก ช่วงเวลาที่คาลิกูลาจากจักรพรรดิผู้เป็นที่รัก ค่อยๆ กลายเป็นจักรพรรดิผู้หวาดระแวงที่สุดในประวัติศาสตร์โรมัน
เมื่อคาลิกูลาขึ้นครองราชย์ในปีคศ 37 เขาเป็นเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงเจิดจ้าเหนือกรุงโรม เสียงโห่ร้องต้อนรับของประชาชน เสียงกลองประโคมที่ดังไปทั่วถนน เสียงคำสรรเสริญจากวุฒิสภา ทุกคนเชื่อว่าจักรพรรดิหนุ่มผู้นี้จะนำความรุ่งเรืองใหม่มาสู่โรมัน และในช่วงแรกเขาก็ทำเช่นนั้นจริงๆ คาลิกูลาเริ่มต้นรัชสมัยด้วยการทำสิ่งที่ทำให้ประชาชนหลงรัก เขาปล่อยนักโทษทางการเมืองที่ถูกทิเบริอุสกักขัง เขาลดภาษีให้ประชาชน เขาจัดงานเลี้ยงใหญ่ แจกเงิน แจกอาหาร เขาจัดแข่งรถม้า การแสดงในโคลอสเซียม และเกมกลาดิเอเตอร์ ในสายตาของประชาชน คาลิกูลาคือเทพแห่งความเมตตา เขาแตกต่างจากทิเบริอุสผู้โหดเหี้ยมอย่างสิ้นเชิง เสียงโห่ดังทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว เขาเดินไปที่ไหน ผู้คนต่างกราบไหว้ โบกมือ ส่งเสียงร้องด้วยความยินดี เพียงไม่กี่เดือนหลังจากขึ้นครองราชย์ คาลิกูลาล้มป่วยอย่างกระทันหัน เขาเจ็บหนักจนบางบันทึกเล่าว่า เขาเกือบสิ้นพระชนม์ แพทย์ในวังต่างพยายามรักษา แต่ไม่มีใครบอกได้ว่าเขาป่วยด้วยโรคอะไร บางคนบอกว่าเป็นโรคลำไส้ บางคนบอกว่าอาจถูกวางยาพิษ บางบันทึกบอกว่าเขาเป็นโรคทางสมอง กรุงโรมทั้งเมืองเฝ้ารอข่าวทุกวัน เพราะจักรพรรดิหนุ่มคือความหวังของพวกเขา หลายคนอธิษฐานต่อเทพเจ้าขอให้เขาฟื้นกลับมา และเมื่อเขารอดจากความตาย ผู้คนต่างโห่ร้องยินดี แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า การฟื้นกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่การกลับมาของจักรพรรดิคนเดิม มันคือการกำเนิดใหม่ของจักรพรรดิที่น่ากลัวที่สุด หลังจากหายป่วย บุคลิกของคาลิกูลาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากชายหนุ่มผู้ใจดีมีเสน่ห์ เขากลายเป็นคนหวาดระแวง เขามองว่าทุกคนรอบตัวคือศัตรูที่รอแทงเขาจากด้านหลัง เขาเริ่มลงโทษขุนนางเล็กๆ น้อยๆ เขาเริ่มประหารผู้ที่พูดไม่เข้าหู และที่สำคัญ เขาเริ่มเชื่อว่าความฝันของคนอื่นสามารถฆ่าเขาได้ คาลิกูลาประกาศกฎใหม่อย่างไม่เป็นทางการ แต่ทุกคนรู้และทุกคนกลัว ใครก็ตามที่เล่าว่า เมื่อคืนฉันฝันว่าจักรพรรดิตาย ไม่ว่าจะเป็นขุนนาง ทหาร หรือประชาชน คนนั้นจะถูกลากออกไปประหารทันที มีบันทึกเล่าว่า ขุนนางบางคนถูกสังหารเพียงเพราะ เล่าว่าฝันว่าเห็นพระอาทิตย์ดับ คาลิกูลาตีความว่านั่นคือลางร้ายต่อชีวิตของเขา อีกบางคนฝันว่าเห็นคาลิกูลาล้มจากบัลลังก์ถูกฆ่าทันที ความฝันที่ควรจะเป็นเพียงภาพหลอนของสมองยามหลับ กลายเป็นใบประหารชีวิตที่แท้จริงในจักรวรรดิโรมัน นี่คือจุดเริ่มต้นของรัชสมัยแห่งความหวาดกลัว ประชาชนทั้งกรุงโรมไม่กล้าแม้แต่จะเล่าความฝันของตัวเอง ทุกคืนที่พวกเขาหลับตา คือความเสี่ยงที่จะตายจริงในวันรุ่งขึ้น และนี่คือการเดินทางสู่ความบ้าคลั่งของจักรพรรดิผู้มีนามว่าคาลิกูลา
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในจักรวรรดิโรมัน ไม่ใช่กองทัพศัตรู ไม่ใช่โรคระบาด แต่คือชายเพียงคนเดียว จักรพรรดิคาลิกูลา หลังจากเขาฟื้นจากความป่วยหนัก ความหวาดระแวงในใจได้เปลี่ยนเขาเป็นอีกคน จากจักรพรรดิที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความหวังของประชาชน เขากลายเป็นเงามืดที่ครอบงำโรมทั้งเมือง และในช่วงเวลานี้เอง ทุกอย่างเปลี่ยนไป นี่คือ turning point จุดพลิกผัน ที่ทำให้คาลิกูลากลายเป็นสัญลักษณ์ของความบ้าคลั่งในประวัติศาสตร์ คาลิกูลาไม่ได้มองตัวเองเป็นเพียงจักรพรรดิอีกต่อไป เขาประกาศว่าเขาคือเทพเจ้าที่มีชีวิตอยู่ เขาสั่งให้สร้างรูปปั้นของตัวเองตั้งไว้ในวิหาร เขาบังคับให้ผู้คนกราบไหว้เขา เขาแต่งกายเลียนแบบเทพเจ้ากรีกโบราณ เช่น ซีอุส และอพอลโล ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว เขาต้องการให้คนเห็นว่า นี่ไม่ใช่มนุษย์ นี่คือเทพผู้มีชีวิตอยู่ต่อหน้าคุณ บันทึกบางฉบับเล่าว่า เขาต้องการย้ายรูปปั้นของตนเองไปไว้ในวิหารเยรูซาเล็ม เพื่อบังคับให้ชาวยิวกราบไหว้เขาเสมือนกราบไหว้เทพเจ้า นี่คือการกระทำที่ถือเป็นการดูหมิ่นศาสนาอย่างร้ายแรงในยุคนั้น คาลิกูลาเริ่มใช้ความหวาดกลัวเป็นเครื่องมือในการปกครอง เขาเชื่อว่า ความกลัวคือสิ่งเดียวที่ทำให้คนภักดีต่อเขา มีเรื่องเล่าว่าเขาชอบนั่งชมการประหารชีวิตเหมือนดูละคร บางครั้งเขาสั่งให้คนถูกทรมานต่อหน้าสาธารณชนเพียงเพื่อความบันเทิง
มีขุนนางบางคนถูกสั่งฆ่า เพราะพูดช้าเกินไป บางคนถูกสั่งฆ่า เพราะเงียบในเวลาที่จักรพรรดิอยากได้เสียงเชียร์ ทุกการกระทำของเขาสะท้อนความหวาดระแวงที่แปรเปลี่ยนเป็นความโหดร้ายสุดขั้ว หนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดของคาลิกูลา คือเรื่องราวของอินซิทาตุส ม้าที่เขารักมากที่สุด เขาสร้างคอกม้าหรูหราให้มัน ให้อาหารชั้นเลิศเสิร์ฟในถ้วยทองคำ ถึงขั้นมีข่าวลือว่าเขาตั้งใจจะให้ม้าตัวนี้เป็นกงสุลของโรมัน หลายคนตีความว่านี่คือการเยาะเย้ยวุฒิสภา เป็นการประกาศว่า สภาทั้งหมดไม่มีค่าอะไรไปกว่าม้าตัวหนึ่งของจักรพรรดิ นี่คือการทำลายศักดิ์ศรีของระบบการเมืองโรมันอย่างจงใจ ประชาชนในกรุงโรมเริ่มใช้ชีวิตด้วยความเงียบ ไม่มีใครกล้าเล่าความฝันอีกต่อไป ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็น แม้แต่การเงียบผิดเวลาก็อาจหมายถึงความตาย ทหารที่เคยรักคาลิกูลา ตอนนี้เริ่มหวาดกลัวเขา เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันไหนจะถึงตาของตัวเอง ความไว้วางใจระหว่างจักรพรรดิกับกองทัพ ค่อยๆ ถูกกัดเซาะลงไปทีละน้อย Turning Point ได้มาถึงแล้ว จักรพรรดิที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความหวังของประชาชน กลายเป็นจักรพรรดิที่ผู้คนสาปแช่ง เขาไม่ได้เพียงแค่หวาดระแวง เขาไม่ได้เพียงแค่โหดร้าย แต่เขาเริ่มเชื่อว่าตัวเองคือพระเจ้า และนี่เองคือการเร่งเครื่องสู่จุดพลิกผันของเขาเอง
เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังเรื่องราวของจักรพรรดิคาลิกูลา คำถามหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์และนักจิตวิทยาต่างก็ยังถกเถียงกันอยู่ก็คือ แท้จริงแล้ว เขาเป็นเพียงจักรพรรดิที่บ้า หรือเป็นเหยื่อของอำนาจที่บิดเบือนจิตใจ ในตอนนี้เราจะมาลองถอดรหัสเรื่องราวของคาลิกูลาผ่านสายตาทางจิตวิทยา สังคม และประวัติศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนหนึ่งจึงสามารถลากทั้งจักรวรรดิเข้าสู่ความมืดมนได้ บางนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าคาลิกูลาป่วยเป็น paranoid psychosis หรืออาการจิตเภทหวาดระแวงขั้นรุนแรง เขาเห็นศัตรูในทุกที่ เขาเชื่อว่าทุกคนจ้องจะฆ่าเขา แม้แต่ความฝันของผู้อื่นก็ถูกตีความเป็นการลอบสังหาร อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่า การล้มป่วยหนักในช่วงต้นรัชสมัย อาจจะทำให้เขาได้รับความเสียหายทางสมอง บางส่วนเชื่อว่าเขาอาจเป็นโรคลมชัก หรือได้รับเชื้อโรคที่ส่งผลต่อสมอง ซึ่งทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลองคิดดูสิครับ เด็กชายที่เติบโตมาท่ามกลางการฆ่าล้างครอบครัว ถูกล้อมรอบด้วยความตายและการหักหลังตั้งแต่ยังเล็ก จากนั้นเมื่อได้อำนาจสุดๆ จิตใจที่บอบช้ำก็ถูกขยายโดยอำนาจนั้น จนกลายเป็นบ้าเต็มขั้น ถ้าเรามองจากจิตวิทยาสมัยใหม่ คาลิกูลาอาจไม่ใช่ปีศาจตั้งแต่แรก เขาอาจเป็นเพียงเหยื่อของบาดแผลในวัยเด็กที่ไม่เคยรักษา และเมื่อได้อำนาจแบบไร้ขอบเขต บาดแผลเหล่านั้นก็ถูกขยายจนกลายเป็นหายนะ แต่ถ้าเรามองในมุมการเมือง คาลิกูลาไม่ใช่แค่คนบ้า เขาคือผลผลิตของระบบจักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิโรมันในสมัยนั้น ได้อำนาจกับจักรพรรดิแบบไร้ขอบเขต ไม่มีการถ่วงดุล ไม่มีสภา ไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริง เมื่อจักรพรรดิพูดทุกคนต้องทำตาม แม้แต่ความฝันของใครสักคนก็สามารถถูกบิดให้กลายเป็นท่อตาย ระบบแบบนี้ไม่ได้ทำให้คนดีขึ้น แต่มันเปิดโอกาสให้อำนาจบิดเบือนคนให้บ้าและโหดร้ายยิ่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้น คาลิกูลาอาจไม่ใช่ต้นเหตุเพียงลำพัง แต่คือกระจกสะท้อนความผิดพลาดของโครงสร้างการเมืองทั้งจักรวรรดิ แล้วถ้าเรามองมาที่โลกปัจจุบัน คุณอาจเห็นเงาของคาลิกูลาอยู่รอบตัวมากกว่าที่คิด ผู้นำบางประเทศใช้อำนาจผ่านความกลัว พวกเขาควบคุมประชาชนด้วยกฎหมายอันบิดเบี้ยว โดยการสร้างศัตรูที่อาจไม่มีอยู่จริง ด้วยการบอกว่าทุกคนที่ไม่ภักดีคือคนที่อยากทำลายชาติ หรือแม้แต่ในองค์กรเล็กๆ หัวหน้าที่ใช้อำนาจด้วยการข่มขู่ ด้วยการสร้างความหวาดกลัวแทนที่จะสร้างความไว้วางใจ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินตามรอยคาลิกูลาในแบบย่อส่วน คำถามคือ เรากำลังอยู่ในสังคมที่ใช้อำนาจเพื่อสร้างความเชื่อมั่น หรือใช้อำนาจเพื่อสร้างความหวาดกลัว คาลิกูลาไม่ใช่แค่เรื่องเล่าของจักรพรรดิบ้าในอดีต เขาคือบทเรียน บทเรียนที่เตือนเราว่า อำนาจเมื่อไร้การตรวจสอบ ไม่ว่าจะตกอยู่ในมือใคร มันสามารถบิดเบือนจิตใจได้เสมอ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ว่าอำนาจจะฆ่าคนอื่น แต่คือมันสามารถฆ่าจิตวิญญาณของผู้ถืออำนาจได้เอง
เรามาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวจักรพรรดิคาลิกูลาแล้วครับ ชายผู้ซึ่งครองอำนาจด้วยความหวาดกลัว ชายผู้ซึ่งสั่งประหารแม้กระทั่งคนที่เพียงฝันว่าเขาจะตาย แต่ไม่มีอำนาจใดในโลกที่จะอยู่เหนือความจริงของชีวิตได้ แม้จักรพรรดิผู้บอกว่าตนคือเทพเจ้า ก็ยังไม่อาจหนีความตายที่เขาหวาดกลัวที่สุด ปีคริสตศักราช 41 หลังจากครองราชย์ได้เพียง 4 ปี คาลิกูลาถูกสังหารโดยฝีมือขององครักษ์ตัวเอง บันทึกเล่าว่า ในขณะที่เขากำลังเดินผ่านทางเดินแคบๆภายในพระราชวัง กลุ่มทหารองครักษ์ที่ชื่อ Praetorians ได้ซุ่มรอและพุ่งเข้าแทงเขาอย่างโหดเหี้ยม เสียงดาบกระแทกเนื้อก้องไปทั่วทางเดิน คาลิกูลาพยายามร้อง แต่ไม่มีใครช่วยเขา เขาล้มลงท่ามกลางกองเลือด สิ้นใจในวัยเพียง 28 ปี หลังการตายของคาลิกูลา กรุงโรมเต็มไปด้วยเสียงลือเสียงเล่า บางคนเฮโลด้วยความดีใจ เพราะเชื่อว่าฝันร้ายได้จบสิ้นแล้ว บางคนกลับหวาดหวั่น เพราะการฆ่าจักรพรรดิคือการท้าทายต่อระเบียบจักรวรรดิ วุฒิสภาโรมันรีบประชุมอย่างเร่งด่วน เพื่อหาคนขึ้นมาปกครองแทน สุดท้าย พวกเขายกให้คลอเดียสลุงของคาลิกูลาขึ้นครองราชย์ ชีวิตและการตายของคาลิกูลาจึงเป็นเหมือนการเปิดบาดแผลใหญ่ให้จักรวรรดิ เป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจที่ไร้การตรวจสอบจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเสมอ เรื่องของคาลิกูลาไม่ใช่เพียงตำนานของจักรพรรดิที่บ้า แต่มันคือเรื่องจริงที่สะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ เราทุกคนต่างก็มีความกลัว เราทุกคนต่างก็มีบาดแผลในใจ แต่เมื่อความกลัวนั้นอยู่ในมือของผู้มีอำนาจไร้ขอบเขต ความกลัวก็กลายเป็นอาวุธ และอาวุธนั้นสามารถฆ่าทุกคนรอบข้างได้ สุดท้ายความหวาดระแวงก็ไม่ได้ช่วยปกป้องคาลิกูลา มันกลับทำให้เขาตายด้วยน้ำมือของคนใกล้ชิดที่สุด แล้วในชีวิตของเราเอง เรามีคาลิกูลาซ่อนอยู่หรือเปล่า เรามีความกลัวอะไรที่กำลังควบคุมการตัดสินใจ เรามีความหวาดระแวงอะไรที่กำลังทำลายความสัมพันธ์รอบตัว และถ้าเราไม่จัดการกับมัน วันหนึ่ง มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ฆ่าเราโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่การฆ่าทางกาย แต่เป็นการฆ่าจิตวิญญาณ ความสุข และความสัมพันธ์ของเราเอง
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคาลิกูลา จักรพรรดิโรมันผู้สั่งประหารทุกคนที่ฝันว่าเขาจะตาย ชายผู้หลงเชื่อในความหวาดระแวงมากกว่าความจริง ชายผู้พยายามเป็นพระเจ้า แต่จบชีวิตลงเหมือนมนุษย์ทุกคน และคำถามที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ แท้จริงแล้ว สิ่งที่ฆ่าเขาคือความฝันของคนอื่น หรือคือความกลัวในใจของเขาเอง ถ้าชอบเรื่องราวแนวประวัติศาสตร์ ฝากกดติดตามให้เราด้วย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวลึกลับ อำนาจ และตำนานครั้งต่อไปครับ